ปิดการโชว์ความเร็วเครือข่ายสำหรับโทรศัพท์ Vivo ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการปิดการโชว์แสดงสถานะความเร็วของเครือข่ายนะคะทุกคน ซึ่งก็จะสังเกตเห็นเลยอยู่มุมบนนั่นเองนะคะ เห็นไหม เค บี ทับ เอส นะคะ ซึ่งเราจะมาปิดกันเนาะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่การตั้งค่าของเราได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะ เข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นกดไปที่คำว่าค้นหาการตั้งค่า ค้นหาการตั้งค่าตรงนี้ค่ะทุกคน และก็พิมพ์ไปคำว่าแถบนะคะ จากนั้นก็กดไปที่ไอคอนแถบสถานะ อันแรกเลยไอคอนแถบสถานะ และให้เราเลื่อนสายตาลงมาตรงที่ความเร็วเครือข่ายแบบเรียลไทม์ จะเห็นได้ว่ามันเปิดอยู่นะคะทุกคนก็ให้เรากดปิด และมันก็จะหายไป เพียงเท่านี้เราก็สามารถปิดการโชว์ความเร็วของเครือข่าย ความเร็วของเครือข่ายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ